นี้เรา <coughs> มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องผักผลไม้
ค่ะ อืม
ค่ะ
ใช่
สำหรับทั่วไปที่อยู่ใน
ใช่เลยค่ะ อืม
สารเคมีที่เจอในผักผลไม้ที่เวลาเราไปซื้อในตลาดหรือซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมักเจอสารอะไรตกค้างอยู่บ้างคะอาจารย์
ค่ะ
โอ้ต้องบอกว่าเจอเยอะมากเลยค่ะเพราะว่า
อืม
สิ่งที่ต้องบอกว่าถ้าทุกคนอย่างเลือกเองเลือกก็ชอบกินผักผลไม้นะคะแล้วก็เหมือนคุณขวัญเลยค่ะคือไม่ล้างค่ะซื้อปุ๊บหิวปั๊
ค่ะ
<laughs>
บเข้าปากเลยประมาณ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ว่าถูๆกับเสื้อก็เข้าปากได้เลยอันนี้เราคิดว่าสะอาดแล้วนะคะแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยสิ่งสารเคมีต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่กระบวนการการปลูกของเกษตรกรเลยเนี่ยก็ต้องเข้าใจเขาเนาะว่าเพื่อให้ผลิตผลของเขาเนี่ยขายได้ราคา
อืม ค่ะ
แปลว่ามันต้องหน้าตาน่ากินไม่มีรูพรุนนั้นไม่มีแมลงมากัด
ค่ะ
อืมอืม
ไม่มีหนอนมานั้นสารเคมีเหล่านี้ค่ะก็เป็นสารเคมีที่เป็นเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นสารป้องกันแมลงเอ่ยสารเร่งการเติบโตเอ่ยสารป้องกันโรคของต้นไม้หรือผักผลไม้เองเนี่ยก็มีกันเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่เราจะเจอเนี่ยจะเป็นสารเคมีในตระกูลนั้น
ค่ะ
ค่ะ
นะคะนั่นถามว่า
อืม
สารที่อยู่ข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็ต้องบอกว่า ธาตุเหล็กธาตุ สิ่งสารเคมีตกค้างอะค่ะค่อนข้างเยอะยกตัวอย่างนะคะสารปรอทเนี่ยก็เป็นส่วนผสมหนึ่ง
ค่ะ อืม
ของพวก สารฆ่าแมลงเหล่านี้นะคะแต่ว่าตัวที่น่ากลัวที่สุดที่ตอนนี้มีงานวิจัยทั่วโลกมาเนี่ยคือจะเป็นตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าสารไนเตรต
ค่ะ อื
ไนเตรตเนี่ยเป็นตัวธรรมชาติเลยที่ต้องผสมอยู่ในสารเคมีเหล่านี้สารฆ่าแมลงเหล่านี้นะคะ
ม
ค่ะ
ค่ะ
แต่เป็นตัวที่มีงานวิจัยในต่างประเทศเริ่มพิสูจน์แล้วว่าก่อให้เกิดมะเร็ง
โอ
อ่
ในมนุษย์ได้
้ค่ะ
าเป็นสารก่อมะเร็ง
เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะเป็นเพราะถ้าเราพูดกันในภาพรวมเนี่ยก็คือเป็นสารเคมีต่างๆที่เราใช้ในการฆ่าแมลงแต่พอเจาะลึกลงไปเนี่ยเรามีพวกโลหะหนักต่างๆอันนี้จะเป็นส่วนประกอบอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นตะกั่วเองหรืออะไรเองสารปรอทเองแต่ว่าความน่ากลัวก็ยังไม่เท่ากับตัวไนเตรตซึ่งตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยก็เริ่มให้ความสนใจแล้วว่าเอ๊ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ในสารเคมีต่างๆที่ต้องใช้ในการปลูกหรือว่าในการฆ่าแมลงเนี่ยทำยังไงให้ มีปริมาณของสารไนเตรตตรงนี้น้อยที่สุด แล้วก็จะเริ่มเห็นนะคะว่าตอนนี้ให้
ค่ะ
หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคเองหรือองค์กรที่ป้องกัน เรียกว่า ผลผลิตหรือ คุณภาพของการบริโภคของประชาชนเองเนี่ยในต่างประเทศก็จะเริ่มให้ความสนใจพวกนี้ละหลักๆจะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แบ่งเป็น2กลุ่มด้วยกันนะคะกลุ่มโลหะหนักทั่วไปกับกลุ่มที่เป็นไนเตรตเหล่านี้ละค่ะ
อืมค่ะ
อืม
พอมาถึงกระบวนการที่แบบเรากินสะสมเข้าไปในร่างกายมากๆเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบสารก่อมะเร็งได้เนี่ยแล้ววิธีการล้างผักแบบถูกต้องเนี่ยแชร์กันระหว่าง
อืม อืม
ขวัญกับปาล์มเนี่ย
ค่ะ
เราล้างผักไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะเป็นยังไงคะ
ใช่
เราล้างน้ำล้างกับเกลือหรือล้างกับ
ค่ะ
อืม
ผงฟูอันไหนดีกว่ากันคะอาจารย์
ค่ะ
จริงๆได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ
อ่า
แต่ว่า ต้องถามว่าล้างแล้วต้องล้างกี่รอบอันนี้เป็นคำถามที่เรามีมากกว่าเพราะว่าอย่างประชาชนทั่วไปอย่างเราเนี่ยถ้าสมมติว่าเราล้างเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเราก็ล้าง
อ่า ใช่
ใช่ใช่
ด้วยความรู้สึกว่าล้างสักสองรอบเราคิดว่าอาบน้ำให้มันจนดีแล้วสะอาดแล้วก็
ค่ะ อืมอืม
ค่ะ
เข้าปากได้แล้วใช่ไหมคะ
อืมอืม
ทีนี้ถ้าในการ ล้างผักผลไม้เหล่านี้เนี่ยอย่างที่เมื่อสักครู่น้องบอกไปนะคะก็จะมีล้างด้วยน้ำเปล่าอันนี้ก็พอช่วยได้บ้างแต่อย่าลืมว่าอาจจะต้องท่านผู้ฟังอาจจะต้องล้างหลายๆหนนะคะเพื่อให้
ค่ะ
ค่ะ
สารที่อาจจะตกค้างอยู่ในน้ำเนี่ยก็รินส์ออกไปในรอบที่2รอบที่3ด้วย
ค่ะ
อีกประเภทหนึ่งคือใช้น้ำเบกกิ้งโซดาค่ะ
อ
ค่ะ
ใช้น้ำเบกืกิ้งโซดาสักช้อนชาหนึ่งเนี่ยใส่เข้าไปนะคะอันนี้ก็จะช่วยทำให้เกิดปฏิกิริยาเรียกว่า
ม ค่ะ
ปฏิกิริยาที่ไปทำกับตัวผิวสารรวมถึงพวกเชื้อแบคทีเรียทั้งหลายด้วยนะคะที่ติด
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ตรงผิวของผักผลไม้เนี่ยสามารถทำให้เขาหลุดออกมาจากที่เกาะติดแน่นเนี่ยสามารถหลุดคลายพูดง่ายๆว่าคลายความแข็งแรงของการเกาะได้ระดับหนึ่ง
อ่า
เพราะฉะนั้นพอเราล้างด้วยน้ำตามมาเนี่ยโอกาสที่สารเคมีหรือว่าเชื้อโรคเหล่านี้จะหลุดตามมาก็จะมีเพิ่มขึ้นด้วย
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ถ้าเราสามารถที่จะไม่เหลือบ่ากว่าแรงเกินไปก็
ค่ะ
เบกกิ้งโซดาสักช้อนชาหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือเป็นพวกตระกูลน้ำส้มสายชู
อ่
ค่ะ
น้ำส้มสายชูที่มีลักษณะกรดความเป็นกรดเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาช่วยได้เช่นเดียวกัน
า ค่ะ
ก็1ช้อนชาประมาณนี้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ผสมเข้าไปในน้ำทีนี้ เบกกิ้งโซดากับ vinegar เนี่ยหรือน้ำส้มสายชูเนี่ย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีคุณสมบัติที่ต่างกันเล็กน้อยนะคะอย่างเบกกิ้งโซดาเนี่ยเราก็จะทราบว่ามันสามารถที่จะช่วยทำให้คลาย
อืม
bonding นะคะระหว่าง
อืมค่ะ
ตัวสารเคมีที่ตกค้างอยู่บนผิวเนี่ยกับสิ่งที่เรากำลังจะล้างออกมาได้
ค่ะ
ส่วน vinegar เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราสามารถใช้ได้เขาก็จะมีคุณสมบัติเพิ่มอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะก็คือช่วยทำให้ เคลือบผิว
อืม
เคลือบ
เคลือบ
ค่ะ
ทำให้ผิวของผักผลไม้เนี่ยน่าทานหรือมีคงสภาพได้นานมากขึ้นด้วย
ผิว อ่า
โอ้
นะคะอันนี้ก็เป็นอีกผลประโยชน์หนึ่งละค่ะนอกจากที่จะทำให้เชื้อโรคแล้วก็สารเคมีตกค้างเนี่ยหลุดหายไปก็ยังสามารถช่วยได้เช่นเดียวกันแล้วก็เกลือทั่วๆไปนี่แหละค่ะเกลือทั่วๆไปก็สามารถช่วยได้เช่นเดียวกันถ้า
อืมอืม
ค่ะ
ใครที่โหไม่ชอบรสอย่างส่วนตัวเลิกก็ไม่ชอบกลิ่น
ค่ะ
vinegar นะคะอะไรที่มี
ค่ะ
vinegar นี่เหมือนเป็นจมูกหมาเลยค่ะได้กลิ่นทันทีเลย
<laughs>
ค่ะ
หรือเป็นเบกกิ้งโซดาโอหายากเหลือเกินเนี่ยเกลือธรรมดานี่แหละค่ะที่เราใช้ทำกับข้าวเนี่ย
ค่ะ
ก็ใช้ละลายเข้าไปในน้ำแล้วก็ช่วยล้างได้อีกระดับหนึ่งเช่น
อืมค่ะ
ค่ะ
เดียวกันอันนี้เอาแบบง่ายๆแบบที่เราสามารถหาทำกันได้ในบ้านทั่วๆไปนะคะแต่ถ้าใครที่จะแบบโอ้โหวิลิสมาลาแบบ
ค่ะ
เอาแบบชนิดขั้นสุดยอดเลยต้องล้างให้ออกให้หมดทุกอนูเนี่ย อีกวิธีหนึ่งที่เอาไปใช้ได้นะคะคือล้างโอโซน
โอ้เป็นยังไงคะ
ล้างโอโซนใน
อืม
โอโซนหรือเป็นออกซิเจนนี่แหละค่ะในช่วงโควิดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีเครื่องนะคะเป็นเครื่องที่ถือพกพากันเลยอะค่ะช่วงโควิดเนี่ยเราจะเห็นมี ลักษณะขนาดคล้ายๆกับแบตเตอรี่ power bank นะคะ
ค่ะ
ไซส์ประมาณนั้นนะคะชาร์จแบตนะคะแล้วสามารถที่จะมีท่อต่อออกมาผลิตเป็นสารเป็นแก๊สโอโซนออกมาเราสามารถต่อท่อนี้เข้าไปในน้ำที่กำลังล้างผักอยู่อะค่ะให้ตัวน้ำเนี่ยมีลักษณะพูดง่ายๆหลักการก็คือว่าทำให้น้ำเนี่ยมีประจุหรือมีไอออนที่แตกตัวออกมา
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วมันจะไปเกาะกับสารเคมีตัวโอโซนเนี่ยในต่างประเทศก็มีการพิสูจน์ดูเบื้องต้นแล้วนะคะว่ามีคุณสมบัติแล้วก็มีศักยภาพในการล้างพวกสารเคมีออกได้ค่อนข้างเยอะเลย
อืมค่ะ
ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ถ้าใครอยากจะแบบไปแนวไฮเทคเนี่ยก็สามารถที่จะลองได้เช่นเดียวกันนะคะ
อ่า อืม
อืมค่ะ ทาง ตอนนี้เนี่ยทางสจลเนี่ยมีตัวนวัตกรรมตัวนี้เข้ามาไหมคะคือหรือว่ามีนวัตกรรมตัวไหนที่จะช่วยเช็คสารเคมีตกค้างในผลไม้
อืม
ได้บ้างคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีค่ะก็ต้องบอกว่าทางสจลเองเราก็มองเห็นปัญหานะคะเพราะว่าถ้าเราพูดถึงเมื่อสักครู่ทุกวิธีที่อาจารย์พูดมาเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นวิธีที่เราก็ใช้ความรู้สึกเอานะคะว่าเรา
อืม
ล้างจนหมดแล้วแต่
ค่ะ
อืมอืม
ใครจะเป็นคนบอกเราล่ะว่ามันล้างหมดแล้วหรือยังหรือ
เออ
เออ
ว่าสารเคมีหลอดนี้เนี่ยมันยังมีตกค้างอยู่หรือเปล่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลย
ค่ะ ใช่ใช่
คิดค้นทางทีมนักวิจัยของทางวิทยาลัยวัสดุขั้นสูงเนี่ย
ค่ะ
หรือ CMIT เนี่ยนะคะ ก็มีการคิดค้นละค่ะ เป็นตัวเรียกว่าเป็น เหมือนกุญแจรถทั่วๆไปเลยไซส์ขนาดเล็กๆเลยนะคะเป็น
อืม
ค่ะ
ตัวเซ็นเซอร์วัด
ขนาดพกพา
ขนาดพกพาเลยนะคะ
ค่ะ
เอาไว้ เรา test น้ำ ต้องบอกว่าเราไม่ได้ไปจุ่มที่ตัว ผักหรือผลไม้นะคะแต่เราต้องผ่าน
อ๋อไม่ได้สัมผัสกับผักโดยตรง
ไม่ได้ผักผลไม้โดยตรง แต่เราไป
ค่ะ
ค่ะ
สัมผัสกับน้ำที่ล้างผักผลไม้นั้นออกมา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพอเวลาเราล้างเสร็จปุ๊บเราอยากรู้ว่าเอ๊ะล้างน้ำที่หนึ่งเพียงพอหรือยังเราก็เอาตัวเซ็นเซอร์นี่แหละค่ะจุ่มเข้าไปแล้วก็ดูว่ายังมีสารเคมีตกค้างไหมแล้วก็ถ้ายังมีเยอะอยู่นะคะซึ่งในตัวเซ็นเซอร์นะซึ่งลิงก์กับตัวแอปพลิเคชันในมือถือเนี่ย
ค่ะ อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
เขาจะไม่ต้องบอกหรอกค่ะว่าเป็นตัวเลขเพราะว่าเราเองเราก็ไม่รู้หรอกเอ๊ะ
อืมอืม
30นี่มันเยอะหรือมันน้อยหรือ
ใช่
ใช่ค่ะ
มัน อันตรายจะตายแล้วใช่
ค่ะ
อ่า
ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาจะขึ้นเป็น indicator เป็นสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีแดงให้เรา
อ๋อ
ถ้าสีเขียวเนี่ยก็คืออยู่ในปริมาณสัดส่วนที่เรารับได้ร่างกาย
อ่า
ค่ะ
เราสามารถบริหารจัดการมันได้เราก็ทาน
ปลอดภัยได้
อ๋อค่ะ
ได้ ถ้าเริ่มเหลืองเนี่ยล้างอีกสักทีไหมเพื่อความปลอดภัยของเรา
อ่ะ
ถ้าแดง
ค่ะ
ค่ะ
นี้อย่ากินนะล้างใหม่เหอะอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ทุกครั้งที่เราล้างไม่ว่าจะด้วยวิธีการไหนเมื่อสักครู่ที่เล่าให้ฟังก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราอยากรู้ว่าสารเหล่านี้ มันหมดหรือยังยังมีตกค้างอยู่ไหมก็เอาไอ้ตัวเซ็นเซอร์ของเรานี่แหละค่ะไปจุ่มแล้วใช้เวลาประมาณจุ่มค้างเอาไว้นะคะสักประมาณ10วินาทีอะค่ะ
อืม
แล้วตัวปฏิกิริยาระหว่างเซ็นเซอร์กับน้ำหรือเราพูดตรงๆก็คือสารเคมีที่ตกค้างอยู่ในน้ำเนี่ยจะทำปฏิกิริยากันแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
สามารถบ่งบอกในแอปพลิเคชันให้ได้ว่า
โอ้โห
สารเคมีที่ตกค้างตอนนี้อยู่ในปริมาณมากน้อยขนาดไหนเหลืองเขียวแดงนะคะ
สะดวกมากเลย
อ๋อค่ะ
สะดวกสำหรับคนใช้เราไม่ต้องคิดมากค่ะเขียว
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เข้าปากได้แดงอ
อ่า
ย่าพึ่ง <laughs> นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
อาจารย์คะแล้วปกติเวลาที่ซื้อผักตามท้องตลาดมาล้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วล้างกี่น้ำจึงเราจะเห็นว่าอุ้ยมันเป็นสีเขียวหรือว่าสีเหลืองเริ่มปลอดภัยละโดยปกติอะสมมุติว่าคนไม่มีเครื่องไงก็อาจจะแบบใช้วิธีสังเกตเอาอย่างเงี้ยค่ะโดยปกติแล้วที่ใช้เครื่อง
ค่ะ อืม เท่าที่ได้พูดคุยกับทางทีมอาจารย์นักวิจัยอะนะคะอาจารย์ฉันบอกว่าตอนที่ท่านลองซื้อต้องอันนี้ต้องขอ
ค่ะ ค่ะ
clarify ก่อนนะคะว่าขึ้นอยู่กับแหล่ง
อ
ค่ะค่ะ
ที่เราซื้อผักผลไม้ด้วย
ืม อะ
ผักผลไม้ที่ทางทีมอาจารย์นักวิจัยได้มีการทำการทดลองมาเนี่ยก็ได้มีผักผลไม้ส่วนใหญ่นะคะซื้อมาจะมี2กลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มที่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็กลุ่มหนึ่งที่ซื้อมาจากในตลาดสดทั่วไปต้องบอกว่ากลุ่มที่มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยอันนี้จะค่อนข้างเรียกว่าผลที่อ่านได้เนี่ยยังค่อนข้างคงที่ในขณะที่ตลาดเนี่ยจะมีความหลากหลายขึ้นอยู่กับว่าท่านได้หลอตจากแม่ค้าหรือพ่อค้าจากหลอตไหนมากกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
กัน นะคะ โดยประมาณแล้วท่านบอกว่าสัก 2-3 ครั้งอะค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
จะเริ่มเห็นผลแล้วว่าจะสามารถตกตัวค่าอ่านเนี่ยจะตกอยู่ในระดับเหลืองจนถึงเขียว
อ่า
พร้อมที่จะเข้าปากได้ละนะ
อืมค่ะ
อืมอืม
คะแต่ว่าถ้าเป็นผักผลไม้ที่เราไม่รู้แหล่งหรือว่าดูสวยงามเกินไปเนี่ยอันนี้อาจจะยิ่งสวยก็ยิ่งล้างอาบน้ำให้มันบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อแบบนั้น
โอ้พอพูดถึงตัวเครื่องของที่สจลออกแบบหรือว่าคิดค้นมาเนี่ยนะคะอาจารย์ตัวเครื่องเนี้ยชื่อว่าอะไรแล้วตอนเนี้ยถ้าคนสนใจเนี่ยเราสามารถเข้าถึงเครื่องนี้ได้หรือยังราคาสัมผัสได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะก็ตัวเครื่องนะคะเราตั้งชื่อให้ว่าเป็น K-Veggie
เคเมจี้
นะคะ K ก็มาจาก KMITL สจลนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ Veggie ก็เป็นการตรวจผักนะคะ
อ่า
K-Veggie ตัวนี้เนี่ยตอนนี้ยังอยู่ในรุ่นที่เป็น Prototype แล้วก็อาจารย์ท่านคาดว่าน่าจะผลิตเป็นแมสออกมาได้ช่วงประมาณ
อืม
ช่วงก่อนสงกรานต์นะคะช่วงระหว่างสงกรานต์เรานี่แหละค่ะตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ในช่วงที่พัฒนาตัว casing ให้เหมาะสำหรับการใช้งาน
อืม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 
แต่ถ้าท่านไหนที่สนใจอยากจะติดต่ออาจารย์ท่านเอาตัว
ค่ะ
prototype ซึ่งก็อาจจะต้องออกตัวนิดนึงว่าตอนนี้ยังสวยน่ารักระดับหนึ่งนะคะแต่ยังไม่ได้สวยงามมาก
<laughs> ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็สามารถติดต่อมาที่สำนักงานบริหารงานวิจัยนะคะเดี๋ยวเราจะคุยกับอาจารย์ท่านได้อาจารย์จริงๆอาจารย์ท่านก็บอกว่า ก็ยินดีนะคะถ้าเกิดว่ามีท่านไหนที่อยากจะลองเอาไปใช้แล้วก็ช่วย feedback ด้วยคือช่วงนี้เราไม่ได้ขายโดยตรงเราก็อาจจะขอให้ท่านที่เอาไปเนี่ยช่วย
ค่ะ
feedback กลับมาให้เรานิดนึงว่าใช้แล้วเป็นยังไงมีความ
ค่ะ
อืม
อืมอืม
สะดวกสบายไหมแล้วก็ถ้าสมมุติว่าจะเอาไปใช้จริงในอนาคตได้เนี่ยอยากจะมี
ค่ะ
feature อะไรเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ
อ่า
โอ้ค่ะ
แต่ว่าตัว K-Veggie เองนะวันนี้ต้องบอกว่า เซนเซอร์ไม่ว่าเราจะไปหาในตลาดหรือว่าหาที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีเซนเซอร์ที่ทางนักวิจัยหรือทีม develop เนี่ย
ค่ะ
develop ไว้สำหรับสารที่ไม่เหมือนกัน นะคะเพราะ
อ๋อ
ค่ะ
ฉะนั้นอย่าง K-Veggie เองเนี่ยก็จะมีตัวไนเตรตแล้วก็ตัวสารประหลอดแล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
ตะกั่ว โลหะหนัก10ชนิดด้วยกันที่ทางทีมนักวิจัยเคลมได้ว่าเราสามารถทดสอบตรงนี้ได้แต่ก็ต้องเรียนว่าอะไรที่นอกเหนือจากนี้ซึ่งอนาคตสารเคมีอาจจะมีการเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนอะไรไปเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็ต้องมาพัฒนาเพิ่มเติมเช่นเดียวกันแต่ณวันนี้สิ่งที่ทางทีมวิจัยที่สจล.ได้พัฒนาเนี่ยเราก็มองว่าสารที่มีความสุ่มเสี่ยงกับสุขภาพของประชาชน
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่แล้วสักประมาณ10อย่าง10ตัวที่เราเจอบ่อยๆนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะดีเทคได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะอาจารย์คะอันนี้สงสัยว่าสารเคมีเนี่ยมันเคลือบแค่ด้านนอกของผลไม้หรือมันสามารถซึมเข้าไปในเนื้อผลไม้ได้ปะคะ
อืมอืมอืม ค่ะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่ามันซึมได้นะคะขึ้นอยู่กับระยะเวลาหรือช่วงระยะเวลา
โอ้ค่ะ
อ๋อ
ที่เกษตรกรเนี่ยพ่นไอ้เจ้าตัวหรือใช้สารเคมีตัวนี้เพราะอย่าลืมว่าสารเคมีเนี่ยเอาเข้าจริงๆจะมีทั้งแบบที่เราพ่นใส่ในพื้นผิวอันนี้คือประเภทที่เราคุยกันณวันนี้นะคะว่าตัว
ค่ะ ใช่ ค่ะ
K-Veggie ของทางสจล.ที่สามารถผลิตได้เนี่ยสามารถที่จะ detect หรือว่าตรวจวัดได้แต่อย่าลืมว่ามันก็มีสารเคมีอีกประเภทหนึ่งที่เป็นอยู่ในกลุ่มลักษณะของปุ๋ยโดยเฉพาะพวกปุ๋ยเคมีที่เร่งโตเร่งดอกเร่งผลเร่งทุกอย่างเลยรวมถึงการป้องกันโรคบางอย่างให้กับทางต้นไม้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เสี่ยงอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือถ้าสมมุติว่าเราเริ่มใช้กันตั้งแต่ตอนที่ ผลเนี่ยยังไม่ได้ติดเป็นผลเลยยังพูด
ค่ะ
ค่ะ
ง่ายๆว่ายังเป็นดอกอยู่เนี่ย โอกาสที่มันจะซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อแล้วก็โดยเฉพาะอยู่ในผิวของผลไม้ ผัก-ผลไม้เนี่ยจะมีเยอะมากเพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันที่ทางประชาชนจะช่วยได้อย่างคุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็จะบอกว่าไอ้ปอกผิวปอกเปลือกหน่อยนะ
ค่ะ
อ่า
ก่อนทาน
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะช่วยเราได้ระดับหนึ่งเช่น
อืม
ระดับ
ค่ะ
เดียวกัน
หนึ่งเนาะ
นะคะแต่ณวันนี้ต้องบอกว่าโอ้โห พอเราพูดแต่ว่าสารเคมีอยู่ในผิวหรืออยู่ในเนื้อได้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยเรากำลังเปิดอีกโลกหนึ่งเลยที่ต้องระมัดระวังอย่างมากเช่นเดียวกันเพราะว่าอย่างบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าอาหารการกินก็เป็นเสน่ห์ของประเทศไทยเนาะ
อ่าอ่าอ่า ค่ะ ใช
ใช่ค่ะ
คน่มาก็ชอบกินโอ้โห ผัก-ผลไม้ไทยเนี่ยเป็น
อ่าอ่า
อะไรที่เรียกว่าสุดยอดของโลกแล้วก็ว่าได้หลากหลายชนิดเลยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการกระบวนการในการเอาไปแปรรูปหรือกระบวนการในการเอาไปทำเป็นเครื่องดื่มหรืออาหารต่างๆที่ใช้ผัก-ผลไม้เหล่านี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ
อืม
ค่ะ
ที่
ค่ะ
ทำให้มีสารเคมีเนี่ยเข้าไปตรวจได้
อ่า
อย่างยกตัวอย่างวันก่อนทานข้าวกันขำๆละค่ะกับกลุ่มทีมนักวิจัยเนี่ยอาจารย์เขาก็เอาเซ็นเซอร์มาตัวหนึ่งแล้วก็มาจุ่ม
ค่ะ
พูดง่ายๆมาจุ่มในน้ำก๋วยเตี๋ยวอาจารย์
อ่า
ทดลองทดลอง
ไปจุ่มในน้ำทุกอย่าง
ค่ะ
ทดลองคือถ้าต้องดูทุกอย่างจะบอกได้เลยว่าอาจารย์ค่ะชีวิตนี้หนูอดตายแน่นอนค่ะไม่ต้องกินอะไรแล้วใช่แต่ว่าเราเลือก
อืมไม่ได้กินอะไรแน่นอน โอเค
ค่ะ
ได้นะคะเราเลือกที่จะบริโภคใน ร้านหรือถ้าสมมุติว่าเราทำกับข้าวเองเนี่ยเราสามารถที่จะดูเลือกอย่างเช่นน้ำปลาน้ำมะนาวที่เป็นของสดที่
อืม
ค่ะ
อืม
ทำเองหรือเรารู้ส่วนผสมที่ชัดเจน
ค่ะ
นะคะ หรือถ้าไปทานที่ร้านเราก็สามารถที่จะสังเกตได้อะค่ะ
ค่ะ
ว่าในครัวเนี่ยเขาใช้วัสดุหรือส่วนประกอบอะไรบ้างที่มีความสะอาดแค่ไหนอันนั้นก็ช่วยเราได้ระดับหนึ่งเราคงกันไม่ได้หมดหรอกค่ะแต่ลดความเสี่ยงให้ได้เยอะที่สุดนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ช่วงท้ายค่ะอาจารย์ค่ะคุณผู้ฟังอยากจะเป็นผู้ทดลองใช้อย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ติดต่อที่ไหนเบอร์อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืม ค่ะได้เลยค่ะก็ติดต่อมาที่ทางสำนักบริหารงานวิจัยนวัตกรรมนะคะสจลพระจอมเกล้าลาดกระบังนี้แหละค่ะหรือชื่อสั้นๆว่าคริสนะคะ
ค่ะ
KRIS อะค่ะ
อืม
ค่ะ
มาสามารถติดต่อผ่านที่ช่องทางในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ
ค่ะ
kris.ac kmitl.ac.th นะคะหรือว่าทางเบอร์โทรศัพท์ก็เป็น
ค่ะ
02-328-8000 ได้เลยค่ะแล้วก็ต่อมาที่คริสได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเค
โอเควันนี้ครบถ้วนปามสงสัยอะไรอีกไหมล้างผักเป็นหรือยัง
ก็เริ่มได้แล้วค่ะน้ำส้มสายชูเนาะกับเกลือแต่ได้ประมาณการราคาเอาไว้บ้างไหมคะอาจารย์ ว่าเจ้าเครื่องนี้
เรา ตั้งราคาไว้ว่าราคาก็ควรจะอยู่ในระดับที่ประมาณ100บาทบวกลบ
โอ้
อืม
หน่อยนึงนะคะเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนเนี่ยสามารถซื้อติดตัวไว้เป็นของใช้ในบ้านได้แล้ว
ค่ะ
ของพวกนี้เนี่ยไม่ควรจะแพง
ค่ะ
นั่นคือโจทย์ของทางสจลเรานะคะว่าถ้าสมมติว่าเราทำนวัตกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เอาไปใช้ได้เนี่ยเป็นประโยชน์กับประชาชนทั่วไปนั่นต้องเป็นสิ่งที่ราคาถูกแต่ตอนนี้ขอให้นักวิจัยได้ทำการบ้านนิดนึงนะคะ
อืม ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ อ่า อืม อ่า
ค่ะ
รอลุ้นอยากใช้ละ
ค่ะ
อยากใช้เนาะเออเดี๋ยวเรา
อืม
ค่ะ
จบรายการเราติดต่อไปเลยนะปาล์ม
<laughs> สจลนะคะ
ได้เลยค่ะยินดีเลยค่
โอเคค่
ค่ะ
ะ
ะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรัชนีกุลยานนท์นะคะรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง